ฮัลโหล
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะคนง่วงเลยสาบ ตอนนี้เราเข้าดู
ตอนนี้แก๊สกำลังจะหมด
แก๊สทั้งหมด เข้าสู่จังหวัดน่านเรียบร้อยแล้วนะฮะบรรยากาศจะเป็นแบบ เหมือนเมืองในหุบเขาอะฮะ แล้ววิ่งหลบภูเขาตลอดทาง ผ่านมาไม่รู้กี่ลูกแล้ว ดูสิ เลยสุดยอดมาก ประมาณร้อยกว่าโค้งนะครับ หลังจากเมื่อกี้ที่เราไปกินส้มตำกันนะ
ครับ
เจอดวดตาล
ด่านตรวจ
เออ นั่นตรวจ หุ้นน้ำอ่วย
อ้าวไม่มี
ห้วยน้ำอุ่น
ไม่มีใครตรวจกูเลย
อุ่ยน้ำอ่วย มีแต่จ่าเฉย
จะเฉยก็มา นึกภาพไม่ออกเลยว่ะตัวมึงหน้าเป็นไงวะ
นะ กระเจ้ากระเจ้า โค้งเลย
ไม่ยิ่งกว่าเขาอากินะอีกนะ
เชียร์ยิ่งกว่า
ยอดแล้วอ่ะ
ผาชู
ในใจคิดแบบไอ้เหี้ยกูเลยปะวะ
ไม่ไม่นั่งเครื่องบินเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้บรรยากาศนี้นะ
เออ
โอเค ถึงแล้วเจอกันใหม่ Hello
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่
ถึงแล้ว
อำเภอเมืองน่านแล้วนะฮะโอ้โห ทรหดมากเจอไปกี่โค้ง
โอ้โห
กี่เขาไม่รู้มากมายเลย
ประมาณ เกินสี่สิบห้าสิบโค้งอะ
มากมายเลยนะฮะ เข้าเมืองแล้วเข้าเมืองแล้ว
เข้าเมืองแล้วครับ
ตอนนี้ปัญหาคือแก๊สแม่งจะหมดไง
ที่เติมแก๊สก่อน
ก็ปาเข้าไป สิบเอ็ดโมงสิบห้านาที ทั้งหมดก็สิบชั่วโมงละ จะสิบชั่วโมงละ เก้าชั่วโมงจะเก้าชั่วโมงละ โอ้โห
เก้าชั่วโมงนี้บวกเราแวะกินข้าวด้วยไง
ใช่แล้วเมื่อกี้เราแวะกินแวะกินภูเขา
อ่าได้อยู่ หมัดมากเลยอะ
กินส้มตำภูเขา
ถ้าแก๊สเต็มๆเมื่อกี้นะอัดโค้งโคตรสะใจเลย
เย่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 
วันนี้คน คนจะมาดูเราทั้งจังหวัดเลยหรือเปล่า
เอ ว่าจะดูหนังจะห่างจากแม่บทเรียนดีเท กี่กิโลวะ จากจากชัยนาทนี่ห้าร้อยกิโลแล้วนะฮะ นะ โอเคโอเคว่ากัน
ไม่ไม่กล้าเหยียบ
ก็
แก๊สอะน้ำมันอะ
ตอนนี้เราก็ เจอปั๊ม
ก็มันมีอยู่นิดนึงอยู่แล้วอะ
เจอปั๊มแก๊สแล้วนะครับเจอคุณลุงคนหนึ่งใจดีมากเลยขับรถมาด้า
หลอนใช่ไหม ลุงเขาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะ
ขับมาด้าช้างเหยียบแล้วเราก็ถามเขาว่าปั๊มแก๊สอยู่ไหนแกก็ขับนำมาเลยนะแล้วก็ให้เราเลี้ยวเข้ามาเนี่ยลุงแกแบบน่ารักมากเลยอ่ะ นี่ก็จะใกล้ถึงที่พักแล้ว เวลาตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงครึ่ง เก้าชั่วโมงอ่ะ โอ้โหแต่ว่าเราแวะแวะกินนู่นกินนี่ด้วยอ่า เดี๋ยวเจอที่พักค่อยว่ากัน สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงห้องพักเรียบร้อยแล้วนะฮะ มาชมกันดีกว่าห้องพักเป็นยังไง
ตั้งแต่มันหลบแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันระวัง
ฮัลโหล
เออหลบไปแล้วกันนะ
มันเดินจิ้งโก่งอย่างนี้
เจอห้องพักแล้วนะครับแล้วก็เจอแมงสาบด้วยนะครับเมื่อกี้
ไอ้จัวก็จัว
ปีเตอร์
ปีเตอร์
นี่คือบรรยากาศ
ปีเตอร์จะมาต้อนรับอ่ะ
เดินขับได้เลยจ้ะ
บรรยากาศห้องพักของพวกเรา
แต่ห้องพี่ก็มีอ่ะปีเตอร์
ฮะ โอ้โห
โอเคอ่ะ
สาวเลยอ่ะ
ร้อน
พี่ออดี้ครับ
พี่ได้อยู่ห้องเบอร์สอง
เฮ้ยเวลาเก้าชั่วโมง โอ้โหจะถึงเย็ดเปียด
ดีพี่ถ้าออกเช้านะเสียวเลยอ่ะ
โอ้โหออก
เนาะ
ตายแน่ แต่ร้านก็คือเดี๋ยวเวทีมันลงวันนี้
ยูฮู
อ๋อนี่ยังไม่ลงอ่ะ
ใช่เวทีมันติด
นอนดีกว่าง่วง ฮัลโหล สวัสดีครับตอนนี้พวกเราก็ตื่นแล้วนะครับ กี่โมงวะ
ประมาณสี่โมงพี่
มาสี่โมงครับมาถึงนอนเลยอ่ะนอนปุ๊บตื่น ตื่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวใกล้จะไป check sound แล้ว
สี่โมงพอดีเลย
กี่โมงแล้วไป check sound check sound เสร็จเราจะไปเดินเล่น ที่นี่นะครับดูบรรยากาศของ จังหวัดน่านเนี่ย
เป็นทริปที่เที่ยวจริงใช่ไหมพี่ไม่เมานะทริปนี้
ว่า อันนี้เที่ยวไม่เมาไม่เอาไม่เอาแล้วเที่ยวแบบ คุ้มเลย ไม่เอาไม่เอาเมาไม่ชอบเบื่อเมาแล้ว นะเดี๋ยวว่ากัน